สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองห้อง KRUSAI ทุกท่านนะคะ หลังจากที่เราเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องฤดูร้อนกันไปแล้วนะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ KRUSAI ก็มีชิ้นงานน่ารักน่ารักนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยค่ะ และชิ้นงานชิ้นนั้นนะคะ นั่นก็คือ หมวกแบบนี้นั่นเองค่ะ มาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ ว่าหมวกของคุณครูประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยก็คือจานกระดาษนะคะ แล้วคุณครูก็ใช้คัตเตอร์นะคะ กรีดให้เป็น 8 ส่วนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือ หัวใจสีสดใสนะคะ แบบนี้นะคะ มีทั้งหมด 8 ดวงด้วยกันค่ะ วิธีทำยังไงนะคะ ให้เด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะ พับสามเหลี่ยมที่คุณครูกรีดแบบนี้นะคะ ขึ้นมาแบบนี้ก่อนค่ะ ให้คล้ายกับมงกุฎนะคะ นี่ค่ะ พับขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทั้ง 8 ส่วนเลยนะคะ ที่คุณครูแบ่งเอาไว้ให้ ดัดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ ทากาวตรงปลายแหลมๆตรงนี้นะคะ ใช้กาวแต้มลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาติดหัวใจกัน เดี๋ยวคุณครูขอไปแต้มกาวก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็ได้ทำการแต้มกาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ใช้หัวใจที่คุณครูให้นะคะ ค่อยๆติดลงไปค่ะ ตอนที่ติดนะคะ ใช้นิ้วกดเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้หัวใจนะคะ ติดกับจานกระดาษในส่วนที่เป็นยอดแหลมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ติดให้ครบทั้ง 8 ส่วนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะว่าคุณครูติดครบทั้ง 8 ส่วนแล้ว จะน่ารักขนาดไหนนะคะ คุณครูขอไปติดก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะคุณครูทรายก็ได้ทำการติดหัวใจนะคะ ครบทั้ง 8 ดวงแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ สวยไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ย นี่ค่ะนำมาสวมหัวแบบนี้เลยค่ะ น่ารักไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เวลาที่เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปน่ารักน่ารักตอนทำกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่ มาฝากคุณครูทรายกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูทรายขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ